สวัสดีค่ะ ก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ก็จะมาอัปเดตการถอนเงิน การรับเงินจากแอป Lucky You ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ เขาคิดว่าหลายๆคนเลยกำลังรอหลักฐานการรับเงินจากแอปนี้อยู่ใช่ไหมคะเดี๋ยววันนี้เนี่ยเขาก็จะมารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ อย่างแรกเลย เดี๋ยวมาดูที่ประวัติการถอนก่อนนะคะ อันนี้ก็คือประวัติการถอนนะคะที่เขาได้ถอนจากแอปนี้ไปนะคะ ครั้งแรกเลยจำนวน 325 บาท.99 สตางค์นะคะ เมื่อวันที่ 24 มีนาคมนะคะ ก็ได้รับเงินมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวจะให้ดูหลักฐานการรับเงินนะคะ นี่นะคะก็เป็นบิลจากแอป Lucky You นะคะ ALE ได้ชำระเงินให้คุณจำนวน 325 บาท.99 สตางค์นะคะ ก็เป็นยอดเดียวกันกับที่เขาให้ดูเมื่อสักครู่นี้นะคะ บิลนี้ก็มาจาก แอป Lucky You นะคะ นี่เขามีชื่อแอปขึ้นให้ด้วยเห็นไหมคะ จ่ายเงินจริงแน่นอนนะสำหรับแอปนี้นะคะ เงินก็ได้เข้ามาเมื่อวันที่ 27 มีนาคม 2020 นะ นี่นะคะ มีโดนหักค่าธรรมเนียมไปด้วยนะคะ ประมาณ 25 บาท ก็เหลือยอดรวมทั้งหมดที่ได้รับเนี่ยก็คือ 300 บาทนะคะ โอเคค่ะ ก็เดี๋ยวไปดูการทำงานของแอปกันเลยดีกว่าเนาะ สำหรับแอปนี้นะคะก็จะเป็นการหมุนวงล้อนะคะทำเงินจากการหมุนวงล้อเนาะสะสมเหรียญพอครบนะคะ เราก็สามารถเอาไปแลกเป็นเงินได้นะ นี่นะคะ ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นป้ายต่างๆนะคะ ก็มีประมาณ 20 ป้ายนะ กดเข้าไปนะคะ ก็จะเป็นการหมุนวงล้อนะคะ ส่วนตรงนี้เนี่ยก็จะมีวงล้อทั้งหมด 3 วงนะ ก็จะมีการใช้เหรียญกับแบบฟรีนะคะ การใช้เหรียญเนี่ยก็จะได้ 3 ครั้ง แบบฟรีก็ได้ 3 ครั้งนะคะ นี่ก็ได้มา 2,000 เหรียญเห็นไหมคะกดรับเนี่ยก็จะประมาณนี้เลย แล้วก็ กดให้ครบทั้ง 3 ครั้งเลยนะคะ แล้วก็ตรงสปินตรงนี้นะคะ ก็ จะเป็นสปินอันเดียวนะคะ ก็มีการใช้เหรียญนะคะ กับแบบฟรีเหมือนกันนะ การใช้เหรียญก็ หมุนได้ 5 ครั้งนะคะ แล้วก็แบบฟรี 5 ครั้ง ตรงนี้นะคะ ตอนที่เราหมุนเนี่ยคือจะได้เหรียญ เยอะมากๆเลยนะคะ นี่เขาได้มา 5,000 เห็นไหมคะ แล้วก็แบบฟรีนะคะ เพื่อนๆก็อย่าลืมเข้าไปกดด้วยนะ ตรงนี้ก็จะได้ 5 ครั้งเหมือนกันนะคะ ส่วน การล็อกอินของแอปนี้นะคะสำหรับเพื่อนๆคนที่เพิ่งเข้ามาทำครั้งแรกเลยเนี่ย ก็อย่าลืมมาล็อกอินด้วยนะคะ กดที่ 3 ขีดตรงด้านบนนะคะ แล้วก็ทำการล็อกอินให้เรียบร้อย มันจะมีช่องล็อกอินอยู่ประมาณตรงนี้นะ ตรงนี้นะคะ เสร็จแล้วเนี่ยก็มากดที่ เมนู Invite นะคะกดเข้าไปนะ ก็ทำการใส่โค้ดให้เรียบร้อยนะคะ ก็จะได้รับเหรียญฟรีไปเลย 2,800 เหรียญ พอเราใส่โค้ดเสร็จนะคะ มันจะมีเมนูการถอนเงินขึ้นมาให้ก็คือเมนูนี้นะคะ Cash Wallet นะคะ คือถ้าเราไม่ใส่โค้ดเนี่ย มันก็จะไม่มีเมนูการถอนเงินขึ้นมาให้นะเพื่อนๆตรงนี้นะคะ กดเข้ามากดไปที่ PayPal นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นการถอนเงินนะคะ ขั้นต่ำในการถอนอยู่ที่ 97 บาท มี 163 บาทนะคะ 325 บาท 1,600 บาท แล้วก็สูงสุดเลยอยู่ที่ 3,200 บาทนะคะ ตรงนี้นะ โอเคค่ะ ก็สำหรับแอป Lucky You นะคะ เป็นแอปที่จ่ายเงินจริงแน่นอน 100% เลยนะคะ เขาก็ได้เอาหลักฐานการรับเงินเนี่ยมาให้เพื่อนๆได้ดูกันแล้วนะคะ ว่าแอปเนี่ยมันจ่ายเงินจริงนะทำแล้วไม่เสียเวลาแน่นอนนะคะสำหรับคนที่ทำอยู่ก็ทำต่อไปได้เลย แต่คนไหนที่ยังลังเลยังไม่ได้ทำนะคะ ก็ให้รีบมาทำนะ แอปนี้ จ่ายเงินแน่นอนนะคะ